วานค่ะ
ฮัลโหล อ่ะอ่ะอ่ะยังไงให้ใส่
เอานี่ไม่ตามไง
ฮะ
ถ้าจะกลับมาตาม
ฮะ
เออ
ไม่ได้ยิน
อย่าฝืนอย่าฝืน
ซ้ำไม่ใช่เหรอ
เออ
เนี่ยมันล้างเลยตรงเนี้ย
ธรรมดากล้ามเนื้อ
สระผมเมื่อเช้าทรมาน
ต้องไปนวด
ล้างผมไม่ได้
เอาเลขวงจร
ขานี่มาแอคทำไมวะ
จะตีทำไมอ่ะ
หมันไส้อ่ะมันเลยแขน
ตีขาตัวเองเนี่ยนะ
โคตรขาทำไม
จะหมุนทำไม
เออจะหมุนทำไม
เก๋ไม่มา
ไว้พรุ่งนี้หนูคว้างข้างหลัง
เงือบ
ไม่เจาะแค่ตรงนี้ กับตรงนี้
ไอ้พูดมันเลย
สามรู
โอ้ย
นายมาก
พอดีโดนโตมาเหมือนกันเลย
เอาวันนี้ไม่ใส่ชุดเหรอ
พี่เต้ใส่เฉพาะวันจันทร์
ชุดอะไร
ชุดทำงาน
อ๋อเหรอ
มีชุดทำงานด้วย
เหมือนข้าราชการใส่วันจันทร์
แล้วนี่ก็แปลกจังเคยเห็นใส่
ไม่เคยเห็นเหมือนกัน ตามมาตั้งกี่ปีไม่เคยเห็น
ข้าราชการเหมือนเมื่อก่อนมันสุกร์ให้ใส่ชุดไทยอะไรอย่างเงี้ยแต่
เฮ้ยวันจันทร์ใส่ชุด
เดี๋ยวเราใส่ชุดผ้าละห้อมอ่ะ
ฮะ
เราอย่าใช้คำว่าเรา
ขอสเต็ปไปข้างล่าง
ผ้าละห้อม
ผ้าละห้อมกับเสื้อดอกคูณ
เหมือนผ้าพื้นเมืองวันศุกร์อะแถวบ้านเด็กแถวบ้าน
วันศุกร์เด็กขอนแก่นอะใส่เสื้อสีดอกคูณสีเหลือง
ว่าภาษา
และต้องเข้าแถวหน้าเสาธงร้าน
ไม่เคยว่ะ
คือฝั่งนู้นอดีตมาก ฝั่งเนี้ยนิ่งมาก
ฮะ
ไอ้นู่นอดีตมาก ไอ้เนี้ยนิ่งมาก
หนูพยายามแบบตื่นตัว แล้วให้ไว้ก็ต้องตื่นตัวดิ ไม่ใช่ไม่ใช่ ดีด
น้ำแข็งตก
ไม่ไม่เมื่อยไม่เห็นได้ใช้เลย
ไม่ได้ใช้เลยล่ะ มันใช้หมดแหละ
ถอยหลังมาเดี๋ยวเพื่อที่จะได้ทั้งสองคนไอ้นี่ก็ถอยออก
เหมือนไม่ได้มาด้วยกันอ่ะ คนหนึ่งอยู่ซ้ายคนหนึ่งอยู่ขวา
แต่กลายเป็นถังขยะสวยวะ
วันนี้บ้านเดี่ยวเยอะเลยยืนห่างกันเมื่อวานบ้านคู่กันยืนติดกัน งงไหม
เกี่ยว ไม่เกี่ยว
ไอ้จืดก็หาย
เออเออปอยทำหน้าที่แบบปอย
สหายเหมือนหลับในอ่ะ
วันวันนั้นอะให้ถ่ายให้ให้พี่ปอยถ่ายอะฟ้องเลย
จะหายตื่น เออมันเป็นคำเรียกมาก
เฮ้ย เรียก
หายชาย
เดี๋ยวจะเอามา
ตายแน่ พร้อมชื่อเป็นของ
เออ
จ้า
เน็ตเอียงมาเนี่ยขยะเต็มเลย
พอ พอว่างจากอันนี้ใช่ป่ะ
เมื่อวานก่อนนอนวันอัดไปทุกยี่ห้อเลยค่ะพวกอี
ถ้ามีเวลาแทรกก็ต้องแทรกไปคนเดียว
น้ำดื่มสมุนไพรอะไร
เออตรงนี้
เพื่อ
ตอนไม่ใช่ตอนเช้าให้แบบ
ถ้าก็พอโอเคหน่อยมันคนเดียวอย่างเดียว
ริง
อ๋อ
แบบให้มันแบบริงแบบ ให้มันแบบริงแบบให้มัน
พอละ
พอละสามรอบละ
ให้มัน สดใสชื่น
บริงเออ
สดชื่นโอ้มันมาหลายบริงอะ
สักพักทุกคนบริง
สามริง
ตัวทำอยู่
เอาเอา
ตลกแอดมิน
อะไรวะ
ซูมที่ฟ้าซูม
แหมเกงฟ้าเลยนะวันนี้พี่ฟ้า
ซูม ซูม
อ่าอ่าอ่า
เอาแต่หัว
พอ
ไม่เห็นเหนียงแล้วอย่างเงี้ย
ไม่เห็นแต่ไม่เห็นจุก
ดูดูตาจิกซะ
โคตรตั้งใจถ่ายเลยอะ ตอนเด็กๆตอนเด็ก หน้าใสสายสด
แล้วตอนเนี้ย
เอาเด็กๆตัวดำนี่
อ้าวอ้าว
มันเหยินด้วย
น่ารักดี
มาไหมนะไม่ดำได้ไง เล่นน้ำแต่ แล้วเป็นเหมือนน้ำเลยอะเห็นไหม
เป็นเหมือนไอ้น้ำอืม
ไอ้น้ำตอนเนี้ย
อืม
โหไม่เหลือเขาความจะขาวเลย
ใช่
เสียดายอะ
เห็นอยู่
ถ้ามันเริ่มขัดมะขามเปียกนี้ตั้งแต่ตอนนี้นะ มันจะกลับคืนมา
เดี๋ยวนะโยโกเกิร์ตพ่อก่อนใช่ไหม
นี่กลัวน้ำขัดมะขามเปียกแล้วจะเป็นอย่างอื่นไปอะดิ
แล้วก็ล้างออกใช่ไหม
ไม่เคยทำให้น้ำแล้วแบบจับพาเข้าห้องน้ำแล้วก็แบบนั่งอยู่เฉยๆพอพอ
แล้วก็ขัด หาห้องน้ำ
แล้วก็ให้มันนั่งอยู่ ให้โยเกิร์ตแห้ง
ไว้
มันก็ไม่ได้ทำอะไรหรอกอยู่ในห้องน้ำมันถูกบังคับจะได้ผิวมันไงผิวมันดี
พี่มาแล้วรีบกลับ
เฮ้ยโหล
อยากหลอก
เสียงแหบว่ะ เข้มเกินอ่ะ
พอมาให้
เข้มเกินไป
แน่วันนี้ป้าลูกอ่ะ
มีแต่ยังไม่ได้ทำวันนี้ทำงานแบบ
พี่หลวงสั่งนะ
อะไร
พี่หลวงสั่งนะ
ไม่มีเพราะว่า
ไม่มีอ่ะ จะได้ไม่รอดู
อยู่